รุ่งเช้าของวันเทศกาลบวงสรวงเงาจันทร์ อากาศในหมู่บ้านบุปผาอาถรรพ์ดูคึกคักขึ้นผิดหูผิดตา ผู้คนเริ่มแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสีสันสดใส เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะ ดังแว่วมาตามลม ประทะกับกลิ่นอาหารพื้นเมืองที่หอมกรุ่นไปทั่ว ละลินเองก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย เธอเลือกหยิบชุดที่เตรียมมาที่ดูเข้ากับบรรยากาศ แล้วเดินออกจากโฮมสเตย์มุ่งหน้าไปยังลานกว้างกลางหมู่บ้านที่ถูกจัดเป็นสถานที่จัดงาน เมื่อมาถึงละลินก็ต้องตะลึงกับภาพที่เห็น ผู้คนมากมายมารวมตัวกัน ทุกคนดูมีความสุข รอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้า แต่ถึงอย่างนั้นละลินก็ยังสัมผัสได้ถึงความเศร้าและความหวาดกลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มเหล่านั้น ราวกับว่าเทศกาลนี้เป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อกลบเกลื่อนความจริงอันน่าหวาดหวั่นบางอย่าง มีซุ้มอาหารและของที่ระลึกมากมายให้เลือกชม ละลินเดินผ่านแผงขายของเก่าที่มีเครื่องประดับโบราณ ผ้าทอพื้นเมือง และเครื่องรางของขลังแปลกๆวางเรียงราย เธอสังเกตเห็นสัญลักษณ์ปริศนาที่ปรากฏอยู่บนจดหมายและในภาพวาดของเธอ ปรากฏอยู่บนเครื่องรางบางชิ้น และถูกสลักอยู่บนเสาไม้แกะสลักกลางลานพิธีด้วย ยิ่งทำให้ละลินแน่ใจว่าสัญลักษณ์นี้มีความสำคัญอย่างแน่นอน สายตาของละลินกวาดมองไปทั่วลานงาน เธอมองหาภูผา แต่ก็ไม่เห็นเงาของเขาเลยสักนิด หรือว่าเขาจะไม่มาร่วมงานเทศกาลนี้ พิธีกรรมเริ่มขึ้นเมื่อแสงตะวันเริ่มคล้อยต่ำลง มีหญิงชราหลายคนในชุดพื้นเมืองสีขาว เดินออกมายังลานพิธีกลางหมู่บ้าน พวกเธอเริ่มร่ายรำอย่างช้าๆ สง่างาม แต่ก็แฝงไว้ด้วยความรู้สึกโหยหวน บทเพลงพื้นเมืองที่บรรเลงคลอไปกับการร่ายรำนั้น ฟังดูไพเราะ แต่กลับเศร้าสร้อยจับใจ ราวกับกำลังร้องไห้คร่ำครวญถึงบางสิ่งบางอย่างที่หายไป ลลินรู้สึกขนลุกซู่เมื่อมองไปยังการร่ายรำนั้น เธอไม่เข้าใจความหมายของท่ารำ แต่กลับรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันเป็นพลังงานที่เย็นเยือก แต่ก็แฝงไว้ด้วยความรู้สึกอาลัยอาวรณ์อย่างลึกซึ้ง ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มนั่งลงรอบๆลานพิธี ใบหน้าของพวกเขาดูเคร่งขรึมและสงบนิ่ง บางคนหลับตาลงราวกับกำลังภาวนา และลินรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น มันทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและหายใจไม่ทั่วท้อง ทันใดนั้นเอง หญิงชราคนหนึ่งก็เดินออกมาพร้อมกับถาดไม้ที่ประดับด้วยดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์จำนวนมาก เธอเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างลานพิธี ซึ่งละลินสังเกตเห็นว่ามันคือต้นไม้เดียวกันกับในภาพวาดของเธอ ต้นไม้ต้นนั้นดูเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็แฝงความวังเวงและหดหู่ หญิงชราวางถาดดอกไม้ลงที่โคนต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับเริ่มท่องบทสวดภาษาถิ่นที่ละลินไม่เข้าใจ แต่เธอกลับรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดและความโศกเศร้าที่แฝงอยู่ในทุกถ้อยคำ ราวกับบทสวดนั้น เป็นการปลอบโยนวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่ ในขณะนั้นเอง ละลินก็เหลือบไปเห็นเงาร่างสูงโปร่ง ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนไม่ไกลจากเธอ ภูผา เขาไม่ได้มาร่วมวงกับชาวบ้าน แต่ยืนอยู่ห่างๆ ใบหน้าของเขาดูนิ่งสงบ แต่ดวงตาคมกริบคู่นั้น กลับจับจ้องไปที่ต้นไม้ใหญ่ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาลัยอาวรณ์ ลลินรู้สึกได้ว่าความลับที่เขากำลังปิดบังอยู่นั้น มันต้องเชื่อมโยงกับต้นไม้ต้นนั้น และพิธีกรรมที่กำลังดำเนินอยู่ แสงจันทร์เริ่มทอแสงอ่อนๆลงมายังลานพิธี ราวกับจะส่องทางให้พิธีกรรมดำเนินต่อไป บรรยากาศเริ่มเงียบสงัดลงกว่าเดิม เสียงเพลงร่ายรำหยุดลง เหลือเพียงเสียงลมที่พัดพาความเงียบงันและความรู้สึกที่ว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังถูกปลุกขึ้นมา ลลินรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังกระซิบข้างหู เสียงนั้นแผ่วเบาจนจับใจความไม่ได้ แต่เต็มไปด้วยความเศร้าอย่างสุดซึ้ง เธอมองไปยังต้นไม้ และรู้สึกว่ามีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมาที่เธอจากเงามืดมิดของกิ่งก้าน ใบหน้าของเธอเริ่มซีดเผือด เมื่อสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในลานพิธี คืนนี้ เทศกาลแห่งเงาคงไม่ใช่การเฉลิมฉลองธรรมดาอย่างที่เธอคิดไว้แน่ๆ ลลินกำมือแน่น หัวใจเต้นรัวด้วยความหวาดหวั่นปนความอยากรู้อยากเห็น เธอกำลังก้าวเข้าไปใกล้ความจริงอันน่ากลัวของหมู่บ้านบุปผาอาถรรพ์มากขึ้นอีกก้าวแล้ว